ไปสี่คนไหมสี่คนไหม
เฮ้ยเกมเหี้ยอะไรเนี่ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาเล่นดีสี่พีสี่พี
ไม่สี่พี
เล่นไก่ดิไก่
คนละเมนเปล่า
ทัวร์นาเมนต์
สี่พี
ห้ามห้ามโดนอะไรห้ามโดน
ถ้าเล่นเกมไม่เก่งเท่าไหร่
ไม่เป็นไรเอาใหม่เว้ยเอาใหม่
มึง มึง พวกมึงฟังกูดิ
อะไร
กูมีเรื่องเล่ามาเล่าให้ฟังเว้ย เป็นเรื่องผีโรงเรียนเราด้วย โอเคนะ ฟังฟังณโรงเรียนดอกไม้ชื่อดังย่านปากเกร็ด มีตำนานเล่าว่า ถ้าใครอยู่โรงเรียนทำงานหรือซ้อมกีฬาสีเกินสามทุ่ม ที่ห้องน้ำตึกหกชั้นสอง จะได้ยินเสียงลูกบอลกระทบพื้นห้องน้ำพร้อมกับเสียงผู้ชาย พยายามเอามือขูดประตูขึ้นลงขึ้นลง ดังกึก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  หลายคนว่ากันว่า วิญญาณรุ่นพี่ยังคงถูกขังและวนเวียนอยู่ในห้องน้ำหลายคนที่ว่าหมายถึงคนที่ยังรอดกลับมาเล่านะจ๊ะ
มึงคิดว่ามีจริงไงวะ
กูว่าของแบบนี้นะแม่งต้องไปพิสูจน์ด้วยตัวเองเลยเย็นนี้เลยไหม
เชี่ย
อะไรวะ ไอ้เหี้ยไม่ work ว่ะน่ากลัว
เออมันแต่ไปกันเลย
ไอ้เหี้ยพวกมึงสองตัวจะกลัวอะไรกันนักหนาวะ ใช่
พอพอพออยู่เถียงกันได้ละงั้นเรานัดกันเลยหนึ่งทุ่มวันนี้ โอเคไหม
โอเค
โอเค
ดิว
เดี๋ยว
ใกล้ถึงแล้วนี่ ไปกันเลยไหมมีที่ซ่อนดีๆอยู่
ไปดิวะ ไปก็ไปเหี้ย
กูหิวแล้วจริง ไม่รู้ไม่ตอนนี้
ฮัลโหล ทุกคน
กี่โมงละ
มันต้องเงียบๆนิดหนึ่งเว้ย
หกโมงห้าละ
ที่ซ่อนแล้ว ใช่ ตื่นเต้น มึงว่าเราจะเจออะไรปะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่เจอหรอก
ไม่เจอเหรอ
ไม่น่าเจอหรอกมั้ง
น่ากลัว
มีใครอยากเจอปะ ตื่นเต้นอยากให้ถึงเวลาแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
เขาเขาจะไปแล้วเหรอ ไม่ไม่น่ามีคนแล้วปะ
อืม
ไปกันเลยปะ
อายุ ออกไปก่อน
ไปเลยปะ
ไปแล้ว
เบาๆค่อยๆเดินค่อยๆเดินนะ โอ๊ยโอ๊ยกระเป๋ากระเป๋า เฮ้ยคน ไม่ใช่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 
แค่กู
เสียงเสียงอะไรวะ บรรยากาศแม่ง เฮ้ย ทำอะไรเนี่ย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราตัดไป ตรงสถานที่ที่เขาว่ามีตำนานกันเลยโอเคนะ เดี๋ยวไปเจอกันขอเด้งก่อน โอเคทุกคนถึงแล้ว ตึกที่เขาว่าว่ามีตำนานกัน น่าตื่นเต้นสุดๆ เฮ้ย ดูมันทำหน้า ไปเพื่อนกลัวเลยวะ โอ้
ไม่มีอะไร
ไป
ก็แค่ล้ม
ล้มแหละ
ไหนวะที่เขาว่ามีเสียง
เฮีย
ลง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 
เฮ้ยเฮียฉันเดินสิ
เอ้า ขึ้นไปใหม่ขึ้นไปใหม่
เชี่ยฉันเดินว่า
เฮียวิ่งวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อน
ทุกคน เราก็ได้ที่หลบแล้วเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ ดูสภาพแต่ละคน เฮ้ย ไอ้ดิน
กล้องหน่อย
ดิน
เฮียดินไปแล้วปะวะ
กลัวอะไรวะไม่อยากเจอแม่เหรอ
เออ กูอยากไปอยู่กับแม่เหมือนกัน เฮ้ยมึงก็พูดแรงไปปะวะ ปากดีว่าไม่ตายดี กู
ไอ้เชี่ย มึงจะพูดอะไรขนาดนั้นวะไอ้สัส ไอ้โจเราด้วย
เชี่ยมึงโอเคปะเนี่ย
ไอ้ดินเพื่อนโอเคปะเพื่อน
เฮ้ยโจ
เฮ้ยเชี่ยเสียงยานี่
ไปเร็วๆไหม
โอ้ทำไม
กูเดินเองได้ ปล่อยกู
เฮีย มาแล้ว ลงมาดิ
กูว่า กูไปกับพวกมึงไม่ได้แล้วอะ
เอาไหมวะ
แม่มากพี่กิ่งไม้ พี่ว่าใครจะใคร ลง มัดกำกระนั้นปอง พละหักก็เต็มทน เหล่าใน พี่ไมตรี สลาลีนะหมู่ตน กิจได้จะควายควร บ่มีพร้อมมีเพียงกัน
ไปสี่คนไหมสี่คนไหม
เฮ้ยไปเกมพี่อะไรเนี่ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาเล่นดีสี่พีสี่พี
ยิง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 เร็วเร็วดิยิงนอนยิงเร็วนอน เฮ้ย
ไปต่อต่อต่อเฮ้ย
เฮ้ย
ไปกันต่อเฮ้ยเฮียกล้วยมันโปรจัดละ กล้วยโปรจัด
โอ้จ๋า
เฮียเฮ้ย
มึง